สวัสดีครับ กระผมชื่อนายจิรยุทธแสนบุญสิรินะครับผมเป็นคุณครูสอนวิชาการวิทยาการคำนวณนะครับผมซึ่งจะสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกในการนำเสนอในครั้งนี้นะครับผมจะเสนอชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับผมซึ่งประจำชั้นอยู่โดยตรงนะครับผมในเรื่องเบื้องต้นนะครับสภาพปัญหาของโรงเรียนเรานะครับเนื่องจากขนาดเล็กไม่สามารถมีคอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ที่เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนได้ในการเสนอผลงานในพิจารณาในครั้งนี้กระผมก็เลยเสนอผลงานพิจารณาในเรื่องของ unplugged คือการที่ไม่มีคอมพิวเตอร์อย่างไรสามารถเรียน coaching ได้นั่นเองครับผมผลงานที่วางอยู่ข้างหน้านี้ก็เป็นผลงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกซึ่งเป็นผลงานของเด็กๆล้วนๆเลยนะครับผม อ่ะ สิ่งที่นักเรียนเราเรียนไปแล้วว่าการประกอบไปด้วยการแก้ปัญหาการใช้เทคโนโลยีและการค้นหาข้อมูลแต่วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการใช้ตรรกะซึ่งใบงานที่หนูอ่ะทุกคนโชว์ใบงาน อ่ะหนูลองอ่านใบงานพร้อมกันคืออะไรเรื่องอะไร อ่ะหนึ่งสองสามเรื่องอะไร อ่า เรื่องที่เราเรียนในวันนี้อ่ะเด็กๆทำท่ายกมือในใครเสร็จแล้วยกมือจ้า ยิ้มได้ค่ะเสร็จยัง ยิ้มจริงใจได้ต้องเห็นอะไรคะ อ่าต่อมา อ่าชู ใบงานของตัวเอง อ่าไหนใครเสร็จคนแรกเดี๋ยวคุณครูมีรางวัลให้ ใครเสร็จคนแรก อ่ะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวหนูรู้ไหมว่าหลักการ แบบนี้ใครที่ออกมาเฉลยหน้าชั้นได้ให้คุณครูขอหนึ่งคน อ่ะออกมาหนึ่งคน อ่ะตัวแทนตบมือให้เพื่อนหน่อยใครก็ได้หนึ่งคน อ่ะออกมา โฟกัสก็ได้ลูกอ่ะออกมาหน้าชั้น แต่คุณครูจะให้ออกมาอีกสองคนไม่รู้จะเข้าไป อ่ะแถวสองอมอมช่วยตอบคุณครูสิว่า เอ๊ะตัดหรือไม่ตัดอะไร
ตัดน้ำผลไม้
น้ำผลไม้มีอะไรอีกลูก
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดและมีอะไรอีกนะ หมดยางถูกไหม เอ้าเราสรุปได้ไหมลูก เรายังสรุปไม่ได้เพราะว่าตรงตามเงื่อนไขเราหรือยัง อย่างนี้ก็คือไม่รู้หรือว่ารู้แล้ว ไม่รู้อะไรเลยอ่ะตบมือเพื่อนหน่อย อ่ะคนแถวที่สามแพนด้าแพนด้า อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะ หนูครับ แถวที่สามเอ เขาบอกว่าแถวที่สามมีแครอทแตงโมโยเกิร์ตคุกกี้โยเกิร์ตคุกกี้ อ่ะเราอะตัดอะไรทิ้ง
ตัดข้าวโพดแครอทโยเกิร์ตค่ะ
อ้าว แล้วคุณครูถามทุกคนว่า อยู่ดีๆเราจะมาตัดเลยได้ไหมลูก
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทุกอย่างกระบวนการอ่ะตอบพร้อมกัน หนึ่งได้อะไร ได้อะไร บางคนได้ไข่ไก่ถูกไหม ถูกไข่ไก่สามารถสลับ ที่หนึ่งที่สองที่สามได้ไหม ได้ สองได้อะไร
แตงโม
นมสามได้อะไร แตงโมเอ้าแล้วทำไมได้แค่สามตัวแล้วพวกแครอทพวกเนี้ย ทำไมถึงไม่ได้ลูกเพราะอะไรตอบให้เพื่อนๆกับคุณครูชื่นอกชื่นใจหน่อยลูกเพราะอะไร อ้าวเพราะอะไรลูกใจเย็นๆลูก เพราะการคิดเชิงตรรกะมีเงื่อนไขไหมเธอ มีเงื่อนไขปะ
มีค่ะ
มีไหมคะ
มีค่ะ
เพื่อนๆมีไหม
มี
เพราะว่าเงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขต่างกันไหม ต่างกันไหมคะ ต่างกัน เพราะฉะนั้นอ่ะเงื่อนไขในลักษณะที่แตกต่างกันไป แต่ผลลัพธ์ได้เหมือนกันไหม เหมือนหรือไม่เหมือน ไม่เหมือนอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยอ่ะรับรางวัลค่ะ
สนุกครับ ชอบมากๆครับผม โค้ชชิ่งตามเงื่อนไขค่ะ
ชอบครับ
ได้ทำงานเป็นกลุ่มค่ะ
กัน
สนุก
สองสาม